พี่น้องทั้ง
สวัสดีครับ
หลวงแล้วนะครับ
ผมสายันทองสวัสดิ์ครับ
ดอนใหญ่ไปโน่นสมบัตินะครับพี่น้อง
มื้อนี้ห้าก็อยู่บ้านนาเจริญครับ
กลาง ต่อไปกันทั้ง
ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารครับ
มาเฮ็ดบุญมาหยังก็สะดวกสบายขึ้น
ขณะนี้
นะครับฉะนั้น 6464นะครับถึงดอนใหญ่หมู่13เชื่อมโน่นสมบัติหมู่12ตำบลโนนกลาง
ฝนตกครับตอนนี้ ครับ มาเบิ่งเวที มินิซีครับ
นะครับ4,800,000
โอ้ย บุญยังก่อนบุญยังก่อนนี่
เกือบ2 กิโลครับเกือบ2
บุญยังก่อน
กิโลครับขออนุญาตครับเพื่อนพี่น้อง
มา
สองสามตำบลที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับได้รับทราบ
นี่ครับ มหาสังฆทานบรรณเจริญครับ
ครับ ครับ โดยบอลหนาฝนไปมาลำบากในพี่น้องบอกว่าทนกันหน่อยนะครับเด้อตอนนี้ก็คือ
ฝนตกครับตอนนี้
รอตั้ง ของกลางนะครับ
โอ้ระบบเสียง
เตรียมโครงการเพื่อที่จะซื้อจัดสร้างหาผู้รับเหมาผู้ประกอบการนะครับที่ให้กับพี่น้อง
มินิซี ถึงพิธีดีกว่าครับ
เรื่องเราครับที่ได้นะครับ
ถึงพิธีจะบ่เปียกสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
แต่ผู้ที่เกียรติหลายท่านนะครับในเรา
สวัสดีครับกระป๋องซ่าครับสวัสดีครับทุกคนครับ
หลายไม่เป็นไรคนดูแลแล้ว
ไหว มีราคาประกันตัวนี้
อบต
สวัสดีครับอาจารย์ท็อปครับสวัสดีครับ
น่าจะเริ่ม
สงสัยพวกว่าฝนมานำเนาะครับอาจารย์เนาะ
เมียนครับ
คนที่ไหนมากๆ
เนี่ยเอาผลมานำ
โอ้ยข้าวเดียวกับเศร้าดอกตัวครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ลุงแต่สลาเลย
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ความเจริญครับ
นี่ครับอาจารย์นักดนตรีร่วมพูดกันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วจะเศร้าเซ็กเหรอครับเศร้าเซ็กอะไรวะอาจารย์นี่
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวหน่อยเศร้าเซ็กฟังครับ
เฮ็ดพิธีการครับ
อย่าเบิ่งหนี้ไปใส่นะครับเด้อเดี๋ยวบอกครูบาเศร้าเทศกันข้าวหนึ่ง <laughs> ก้าว นี่ครับมาอยู่โฮมกับอาจารย์ท็อปครับนี่สายเหลืองไปยังคือว่าสายเหลืองครับ
แม่นครับผม เสือเหลืองครับ
สายเหลือง
แม่นมักใส่เสือเหลือง
โอ้บ่ได้ว่าอัดตัวดำตัว
บ่ครับตัวดำก็อาจเป็นบางเวลาอยู่ครับ
โอ้ บ่เคยมากกว่าไหนแต่ว่ามีบางเวลาเท่านั้นนะ
มีบางเวลาครับ นั่นคือมันเข้าพิษหูอย่างนี้นะ
อันนี้ก็ยังอาจารย์นี่
อันบักกะลองกองหมอสุกี้หน่อยครับ
โอ้หมอสุกี้หน่อย
แม่นครับมันยังบ่มีหยังใส่ก็ ตักอาหารใส่นี่ก็กินไป
โอ้
แม่นครับ
สวัสดีครับไปประเสริฐครับผมสวัสดีครับอาร์มครับนี่ครับกองของอาจารย์
กองห้างครับกองห้างครับ
ท็อปครับ กองห้างหมายความซื้ออยู่ห่างบ่ครับหรือจังไง
บ่ครับกบมันห่างนี่นะครับ
โอ้มันห้างโอ้ นี่ครับมาจับกอง
แม่นครับ
ของอาจารย์เองนี่บอกว่ามาจับกอง
บ่ครับของทีมงานอุบลสายันสาวครับผม้
โอ สมบัติงามเนาะสันเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เรียนตัวครับผมสวัสดีครับผู้จัดการการหมอการคุณหมอการครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอาจารย์ปั้น สวัสดีครับสุขุมทุกคนครับทักทายกันครับฝนตกครับนี่ครับ
ฝนตัวครับอยู่ในห่มครับตอนนี้
ตอนนี้มาอยู่ในคันหูครับทักทายกันครับ สวัสดีครับปังเปมสวัสดีครับกู้สันโคราศีครับสวัสดีครับ อาร์มศรีมนท่าครับสวัสดีครับแอลพันคำ สวัสดีครับสุชาติรับอยู่ไสครับอยู่บ้านนัดเจริญครับตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ผมยางมาผมก็บริซื้อขึ้นหูมาแล้วว่าฝนบ่ตก
แม่นครับ
คนที่ยางมาหอดฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยเนาะอาจารย์ท็อปเนาะ
แม่นครับอาจารย์ต้นขี่กากก็มาครับ นี่ครับเสื้อดำอยู่ห่มม่วง
โอ้ตัวจีกาบ่ครับ สวัสดีครับท็อปอย่างนี้ คุณปนสวัสดีครับเฮียยันครับขอบคุณหลายกระโดมพ่นไปใช้เก่าแต่ฝนไปน้ำน้องครับน้อง
อาจารย์บุ้งท่องเสนว
ครับบุงท่องเสน่ห์จังไหนกับมาไทย บุงท่องเสน่ห์สายันซ่าลงน้ำแหน่ยังว่าอยู่ สวัสดีครับเฮียเส้นทางชีวิตต้องสู้สวัสดีจ้าโบวี่ งานอะไรคะงานยังนะครับ งาน
งานบุญสังฆทานครับผม
อันบุญสังฆทานครับคนหลายหลาย
มาเอาบุญน้ำกันเด้อครับ
รับลูกน้องบ่ครับรับอยู่ครับผม ผู้ดังบ่ตกเลยห้อนหลายโอ้ยตกแห้งสวัสดีครับสุราพรเมืองศรีครับบ่มาล่ำน้ำกันบ่มื้อนี้
เพิ่นสิมาอยู่ตัวครับ
เพิ่นมาอยู่บ่ครับ
แม่นครับผมว่าเพิ่นสิมาอยู่เด้อล่ะครับ
ฝนตกเพิ่นรดน้ำมนต์ให้ครับแม่นครับรถกับรถหลายหลาย ทางน้ำคุณกระตกครับแอลพันข้ามครับ FC จากลาวครับสวัสดีดีพี่น้อง ปัสยางออกไปทายน้ำหนอกอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับพี่น้อง อยู่กับอาจารย์ ท็อปนี่ดาจะสี่ดากหนูเด้อ <laughs> แก้ว
มื้อนี้บ่ค่อยหิวครับ
ผมมัก พูดครับผ่านหมอลำครับเจสมกับไก่ไก่ไปใส่ล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ บอกอาจารย์ท็อปแน่ยาวฝนมาทาง แกงเคียงเด้อครับโอ้ อาจารย์มืดครับ สวัสดีครับเฮียโปลี่ออนทัว รถไม่เอามาเฮ็ดรถเฮอีกบ่ครับเอามาเฮ็ดรถหนังครับ มินิสอง อาจารย์เอก FC สายันซ่าครับผมกับ FC อาจารย์เอกเหลือใจกันครับผม <laughs> แจ๋ว สวัสดีครับตำรวจแม่นครับจ้างเครื่องเสียงผมเด้อตำรวจแม่นเด้อเดี๋ยวไปน้ำเนย สวัสดีครับเฉลิมพลครับสายเพชรครับอาจารย์นุธนากรผงทองครับกินหอดเด้อครับเด้อกินหอดอาจารย์นุคือกันครับผม มือเจอกันครับผมฮ่าฮ่าฮ่าบุ้งทองไปใส่กับมืออื่น
บ่ฮู้แล้วครับบุ้งท่องไปไสครับ
มืออื่นแล้วว่ามืออื่นแล้วว่าพอกันแล้วว่าสวัสดีครับทาวเวอร์สุริยา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเจสันครับเจ้าของเครื่องเพิ่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปปรับฝนลงในไอ้
สวัสดีครับจะว่าครับเพิ่นว่า
เพิ่นพ้นมุ่นหรอ
เพิ่นมาแม่นครับเพิ่นว่ามันซื่อ
นี่ครับเพิ่นมาเอาบุญน้ำเพิ่นครับ
ครับผม
โอ้ท่านน้ำเพิ่นครับโอ้ได้บุญน้ำได้หลายเด้อไอ้เด้อ ครับผม ถ่ายมือเบียดให้เบิ่งนะครับเพื่อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมือเบียดครับโอ้ไปยาก
มือเบียดอยู่ฟังบุญครับ อาจารย์หูครับ
อาจารย์โหครับเขาอยู่ในห่มอยู่บ่ไปยังตัวอะไรนี่ครับอาจารย์มือเบียด โอ้เกือบ
โอ้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคือคนรอแต่ครับสวัสดีครับเฮียมันหมานครับ ครับมือเบียดกับมือกีตาร์เป็นผู้รอครับโอ้ ครับ อันนี้เพิ่นมาจะบงออยแสงสีนี่ไม่มาสินออย ครับผม ก็จะหักกันนะครับนั่นกันนะ อ๋อตอนนี้ฝนก็เริ่มเศร้าแล้วครับ เปิดเครื่องไอ้เปิดเครื่องเศร้าเซ็ก
เปียกว่ะ ยกเตียนมานี่
ต่อไปที่ไอ้เสีย
มินิสองคนมาเบิ่งงาน
พักแล้วมีที่สองแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสุปกรณ์เบาสูงเนินครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แม่นอาจารย์แม่นไม่ชี้บอดแน่นี่ นี่บอดได้กินเพิ่น
หมื่นพะโล้
นี่ทำนี่แหละครับ นี่ครับ อาจารย์แม่ไม่ได้ชี้บอดให้นะ แม่นี่สภาพแม่นเหลือแม่นอ่านหน้าแก่ อาจารย์แม่นไม่มีเสียงอีกเพิ่นแน่นี่ สวัสดีครับบาร์ตี้ไผ่หวานการดนตรีครับสวัสดีครับ
คือน้ำแล้วก็เหม็น
นี่คือที่เบิ้งมือกลองตัวอย่างบ่
มันเป็นหนังเทียม
ว่าจะสื่อคนบอกได้เราเสร็จกลองได้ เราเสร็จดีได้อาจารย์ทอบ
หน่วยสีเขาสุดยอดอยู่แล้ว
ต้องเช็ดครับ
โอ
สนิมมั้นกินครับ
ตีกลองสุดยอดเลยยอมรับเลย
โว้ย
แม่นบ่ครับโอ้ยบ่หรอกครับ
สุดยอดประเภทที่มือกลองสุดยอดกว่ามูได้นี่
เพราะว่าผมอยู่นี่
แจ๋ว เดี๋ยวผมพายางเมืองครับตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงคอยแล้วแหละตอนนี้เครื่องเสียง เดี๋ยวเอากำลังจะแล้วนะยัง หาฟังจังหน่อยครับ เอาคุยกับอาจารย์นักดนตรีก่อน โอ้หลวงพ่อก็มาตัวเดียวโอ้นิมนต์ครับโอ้นมัสการหลวงพ่อ เดี๋ยวพาไปลงนะครับ ไปเบิ่งข้างล่างครับ โอ้ข้างล่างครับแนวอยู่แนวกินครับ โอ้แนวกินหลายแถวครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพอดีได้มือมิกมาแล้ววัน
สวัสดีครับผม หางเครื่องยังครับที่
สันแดนครับ
เสกสรรเด่นบ่ครับ นี่ผมงามนะครับเนาะ
ครับ
กินยังครับผู้งามนะครับ
ที่
นี่เลยค่ะจั่วค่ะ
โอ้ จุ
จะหวานน้ำตาล
ไปยังครับนี่ครับ
น้ำตาล
ข้าวเมา
ข้าวเมาน้ำตาล
เออยังอาจารย์นี่ ยังอาจารย์นี่
คนละโอ้แบบ พี่พวน
บอกพี่พวนนี่บอกเพื่อนบอกพี่พวน
ผีพวน
อุ้ยเกิดมาก็ไม่เคยเห็นสักที
นี่แหละครับผีพวน
โอ้นี่เหรอบักพี่พวนครับนี่บักพี่พวน
ผีพวน อันนั้นผีดิบ
นี่ครับที่งานเสกสรรเด่นมาครับเนาะ
ครับผม
ติดต่อกับอันหลวงพ่อผู้บอกครับติดต่องาน
พี่ต่อก็เจ้าอาวาสครับ
ติดต่อกับเจ้าอาวาสอย่างเดียว
หักไหล
สวัสดีครับหมอลำแบงครับเด้าฝ่าเหลืองครับขอบคุณหลายครับ ตอนนี้ฝนก็เศร้าแล้วครับ
คนมายามครับ
มึงอาจารย์มือมิกมาเลยครับอาจารย์
บุญขึ้น
อีครับ
ไม่บ่เป็นเรื่องโอ้คือหลาย
โลคัดนี่โลคัดนี่โลคัด
โลกขนาด
โลคัดนะ
บุญแหลมเหรอ
อันนี้นี่หน่อยพ่อแล้ว เออพ่อ นี่น้ำแน่ดินี่น้ำแน่ เข้าไปซื้อเบิ่งจำนั่นแต่มึงเช็คก็ไปซื้อได้บางเทื่อติดเข้าไปซื้อได้เห็นบ่เอาออกด้วยเอาออกด้วยก็ได้ครับ
ตอนนี้มันอยู่ในเมทริกด้วยนี่
เออนั่นนะบางเทื่อมีเขามีใส่มาเรียบร้อยกับตัวนี้ตัวนี้ครับ กับเมียนี่ต้องเบิ่งได้ต้องเช็คเบิ่งบางเทื่อเฮาเครื่องบ่เคยไปนี่เห็นเฮาเอาเมทริกไหน บางหัน
2 1 2
ให้มันเป็นปีครับเห็นมันเป็นโพดเห็นบ่เอาเป็น
มันต้องไปปี
ปีคิว
ขึ้นอีก
เอาขึ้นอีก
สูงไปเลย
เยอะขึ้นหลาย
บ่จังลดเอา
เห็นบ่มันสิแตก0 dB
นี่ต้องเซฟไว้ดิ
จังเบิ่งว่ะ เดี๋ยวจะให้เราเสียบเอา
ของตายยัดเต้าด้วยนี่ครับจังนี่
ครับ
เบิดแล้วบ่
บ่ผมเซฟ
เช็คเบิ่งมันอย่าให้มันติดเข้าไปซื้อได้แล้วจะว่าโอ้ยเป็นยังคือดังเนี่ยนี่ มึงครับมึงมีเก่งโอ้ยบางพี่พลเขากินยังไงอาจารย์อี
โอ้แก๊บเปลือกกินเลยครับ
ผมเกิดมาไม่เคยกินสักทีว่าพี่พวนเคยกินแต่อายาโนโมโตะ
รสดีก็มีครับ
รสดีก็มี นี่ว่ารสดี
นี่ครับ
ยี่ห้อยังครับนี่ครับ
ยี่ห้อรสแซ่บครับ
ตอนนี้นักดนตรีมันกำลังถูฟืนครับเดี๋ยวพาไปเมืองนักดนตรีไปครับโอ้ยอยากดูดิโดนๆนะครับนี่ตะพูงามครับแต่ถามแม่เขาซื้อมาจากไหนครับ
ตะโปตะเปะอยู่
ซื้อนุช
อะไรครับ
นุชค่ะ
นุชซี่
นุช
สวัสดีครับป๋า นุชซี่มากันไปกะ
เซฟกูไม่ติดกูหมดเลย
เอาเป็นเด้ เส้นดี
แม่หนาที่ว่า
เอาเบาได้เบาเบาได้เบา
โพสเฟดเดอร์อย่างนั้นนะ
พ่อ
นี่เด้
โมแมนโมแมนโมแมนนี่
นี่อย่าง
ที่เลือกแมทริก 1 2
พ่อพ่อน้ำมันหวดข้างล่างพ่อมันนวดเลยดิ
ลงมาได้ด้วย กินเพิ่มหน่อยหน่อยเด้อ
เอาเนี่ยเอา
ยังครับป๋า
กินเอาเนี่ยมันอะไร
มาส้มมอ
อันนี้เราก็ออกสมอ อุ้ยออกสมอ
วนมามีปะ
โอเค
ครับ
ปนมีอยู่กัน
แมทริก แมทริก 2แมทริก
เดี๋ยว อันหาง
มันถือตังค์ด้วย
1โอเค
กินมาส้มมอเป็นไหม
ใส่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเราตีครับ
หาเบิ่ง
นั่นแสดงแต่ครับนั่งเต้นอยู่โดนดาวครับโอ้
โอ้ตะกร้า
ถาข้าวหนึ่งครับ ตอนนี้แดดมาแล้วครับแดดมาแล้ว เดี๋ยวพาบังตูมพงครับนี่ครับบนเสร็จตู้ว่าเทคครับตู้โล่ครับ ส่งเสียงกลางไม่เจอแท้ครับ
บอกซื่อๆนี่นะ
อาจารย์นะก็กินเข่าครับ โอ้ยเหงื่อแตกถือไว้นะเอฟซีหางเครื่องเด้อกระป๋องสาวมันว่า
โอเคครับ
โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
แล้วก็บูท
ในกี่มันปี
แล้วตะกี้มันโพดนะ
ฟาเดอร์
มันโพดอีคิวนะบัดนี้เขาต้องบูทเสียงแหลมขึ้นนิดนึง
โอ้พนักงานกวดโอ้ก็แน่นอนแต่ว่า
ครับครับครับ
กวดกวดกวดครับไอ้กวดกวดโอ้ดีเว้ย สปอร์ตเลิกวินีซีงานหลายรอบเราบริการดี
มันต้องบริการให้
มันคือลูกน้องผมนี่เห็นมันฝนตกกับพุ่นเลยหมุนอยู่ทั้งรถพุ่น โอ้อันนี้ลูกน้องหมุนที่กันที่ตัวแกไม่เห็นบ่
แม่นครับ เอาน้ำมันก็ห่อนวะ
สวัสดีครับอาจารย์เจ้าครับ
อุ้ยนี่เลยห่อนเลย
คุมงานบ่ครับมาคุมงานบ่ครับหลวงพ่อ มื้อนี้ระเบียบมีงานไปไสครับ
ระเบียบอยู่บ้านครับ เขาบ่จ้าง
มื้อได้เปิดพวกอันนั้นก็ เมื่อได้เปิดพวกครับระเบียบ
บ่ได้เปิดครับเพราะว่าบ่ได้ปิด
เอ้าก็ยังระเบียบปิดมันบ่ โอ้สาวหน่อยเพชรบังหันนอ
สาวหน่อยครับ
โอ้ ตอนนี้ปีนี้ใส่อาจารย์โคว่ามีไงคือเก่าบ่
แม่นครับ บ่เป็นคนระเบียบหรอครับ
ตอนนี้ล่องเครื่องไหนตัวเนาะครับเนาะตอนนี้กำลังล่องเครื่องครับโดยอาจารย์อีครับ โอ้ มีการทดสอบความได้ผล
ครับเพื่อความมาตรฐานครับ
แน่นอนอี
ในทีมงานอุบลสายันซาวครับต้องมาตรฐานมาที่หนึ่งครับ
สุดยอดอี ต้องนำท้ายมือมิก
จริงครับที่ละขางที่ละขางใจเย็นครับ
เอาหางเครื่องออกมาเตือนนะครับอาจารย์แชมป์
จังหวะเก่ากับสามชาไปเลย
ดังเบิดจุนบ่ครับ หรือเบิดดัง FC อาจารย์สายันครับจากสุรินทร์ครับเด้อครับบาท อย่าเพิ่งไปใส่นะครับเด้อฟังเสียงครับฟังเสียง ตอนนี้เหงื่อแตกน้อยๆนึง เอาเรื่องระบางเครื่องเสียงมันกับเครื่องเสียงหมอลำไผ่หลังกูกันนะ มากับเครื่องเสียงครับมื้อนี้ครับ
เครื่องเสียงวัด
แห่บ่เฮ็ดรถแห่อีกบ่ครับ แต่อยู่หันก็ยังบ่มีงานอยู่ครับ แล้วพาเบิ่งเครื่องเสียงอาจารย์กับป๋องซ่าครับ ก็เปิดเพลง
ซ่าอุ้มซ่า
อุ้มซ่าครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้มซ่าครับ อุ้มพาวเวอร์ครับสวัสดีครับ
ไปจูนให้ผมเนี่ย
แม่หมอ ให้พ่อไปเบิ่งเครื่องเสียงครับไปเบิ่งเครื่องเสียงนะครับ ทางเดช คนกันมาแล้วครับ ว่าเทครับ
แม่เฒ่าควรงามงามทั้งหลังบ่เป็นพ่อเฒ่าตัวเนาะบ่เป็นพ่อเฒ่าตัวผู้ทั้งหลัง
ครับ เครื่องเสียงนะครับ
วันที่14 กุมภาพันธ์จากครอบครัวก็เลยไม่มาให้สิ่งนั้นเก็บเงินทางเราทำด้วยกันไว้วันเดินตามกัน
ต่อรอ3588ครับ
สาจะเดินกันบ่ขึ้นนั้นแม่ไก่หัวใจที่มองเป็นนางกุหลาบสีแดงมารักวาเลนไทน์
เครื่องเสียงบัตรครับสวัสดีครับ
สบาย
โอ้ดังแห้งพอลู เดี๋ยวว่าเครื่องเสียงหมอลำครับ เดี๋ยวสาวเสียงสวัสดีครับก๊อฟวราพลบุรพาสวัสดีครับผม โอ้ยห่อนแดดได้ปฏิมาณเปียกฝนมานี่ โอ้อ่านไม่ส่งไหนครับนี่ครับ
อาร์มดำ Channel ครับผม
ฮะ
อาร์มดำ Channel ครับ
โอ้เอาไซยาซาไปลงสนามเลยครับเด้อ
ครับผม
รถแห่
ขอบคุณครับ
ไปถ่ายครับแหน่
ฝากติดตามช่องอาร์มดำ Channel นำนะครับผม
โอ้พิมพ์มาจากไหนครับ
ARUM ครับ
โอ้อาร์มดำ Channel นะครับเนาะ
ครับ ครับอาร์มดำ Channel ครับ
สุดยอดเลยครับ แดดครับวันนี้ครับแดด เดี๋ยวพาไปเบิ่งเส้นเจ้าสิครับที่นี่ครับ เพราะว่าพร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวฟังเสียงครับ เครื่องเสียงวัดกับเครื่องเสียงวัดก็ยังใส่ว่าเทคครับกับตัวไม่เจอครับ ครับผมได้ครับผม โอ้ลำพาดีแต่ว่า พาลอมินิซีก็ดีแต่ว่า โอ้ เป็นไรมาจากวัดได้น้อยเนาะ
ขออนุญาตประกาศครับ รถหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือ 3588 ครับกไก่รอเรือ 3588 ฮะ
โอ้ให้ดีครับโอ้ทีมงานดีให้ดี
กเต่ารอลิง 3588 ครับขยับรถ
ดันครับเฮียก๊อฟวราพลบุรพาครับ
ตุ๊บตุ๊บเลย เสียทุกที่ตัว เนี่ยมันก็บ่ดัง
โอ้ตัวเลย น้องอาจารย์
ได้สวัสดีครับ
เรากำลัง สวัสดีครับผม เรากำลังเศร้าเสียครับ โอ้เสียงเบียดใสดีครับเราอาจารย์เนาะ
เมียนครับแบบใสเลยของเราเฮ้ยเราเฮ็ดแนวอะไรครับเฮีย
อาจารย์จะเฮ็ดจังไหนเบียดจะขึ้นใสดีแท้
ผมก็งงอยู่ดิ จะแค่เป็นก็เพิ่นอยู่บ่เทื่องานหลายครับ
ตอนนี้ก็เปิดร่องเปิดกลางแลนเรียบร้อยครับ อาจารย์อีเรากำลังไปเศร้าเสียข้างหน้าอยู่ครับ ผมยังขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเศร้าเสียทั้งบนเวทีครับ ด้วยกับนี่ครับเจ๊ศักดิ์
มันก็เอาพาออกเลย มันห่อนได้มันระบายไปเลย
น้อยนี่บ่ครับ 7,000 ครับ มินิครับมินิซี โอ้เจ้าของประเทศเองเลย
โอ้ยลูกน้องครับเดี๋ยว ฟักรถเสียซักออก
โอ้เสียกลางนั่นดีอาจเลย
เสียงกลางแบบแน่นเลยครับ
ครับมึงครับ
เบียดแบบใสเลยไหม แม่น
เอาก็ยังไม่ได้ตีกลองก็ดังอาจารย์ ต่อไปเรามาเช็คมอนิเตอร์ครับทีนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้จะเช็คมอนิเตอร์เบิ้งครับ อยู่บ้านนาเจริญครับ บ้านนาเจริญตำบลดอนจิกครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับมาเด้อหมอลำบักหลายเลยครับมาหลายหลายครับ มาหลายแห่งครับหมอลำ
เครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานผลงานประทับใจ อุบลสายแดนสาว1997บริหารงานโดย เฮียเสรีศักดิ์ รวมกับ AP แบน ภูมิใจเสนอ สุดยอดหนุ่มหมอลำเสียงดีชาตรีบุญเรียง
ภาษางามเนาะครับ
รวมด้วย
ภาษางามอีกหน่อยนี่ครับ
สมม่อนจันเมือง
ปวดบางทีเราเห็นเราหนีบยางดีไปเลย
จะเกิดขึ้น
โอ้
ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน
ตอนนี้เรากำลังลอกเครื่องเสียงข้างหน้าอยู่ครับ ลำยองฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับ
แดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานสุริยาการแดน
จวดๆครับนะครับมันกำลังลอกข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับก็สิบว่าเศร้าเสียครับอาจารย์ดนตรีร่วมพ่นกันดนตรีครับวันนี้ครับ นำทีมนนงานทีมงานนั่นโดยอาจารย์ท็อปครับ โอ้ FC ก็หลายแท้ FC อาจารย์ท็อปหลายหลาย โอ้ FC หลาย
เป็นไงเพิ่นก็ไปโบกรถหรอครับ
โอ้ ฮ้อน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 
เอ้า ยังล่ะได้บอก
สวัสดีครับอาจารย์ซิโก้ครับ
โอ้ยจะยังเป็น
กำลังเศร้าเสียอาจารย์ตอนนี้
ซ้ายออกเลย
มาวะอาจารย์
ซ้ายออกก่อน
จะขวางเครื่องไปเสียวะ